สวัสดีทักทายทุกคนจากตุรกีค่ะ คลิปนี้พันพาไปย่างชมตลาดนัดค่ะ ทุกคนมาเดินชมผักผลไม้นำกันค่ะ เป็นคลิปที่พันไปตลาดนัดอาทิตย์ที่แล้วนะคะบ่ทันได้ตัดต่อคลิปมาลงจักเทื่อนะคะ ทุกคนมื้อนี้ก็ได้โอกาสเอาคลิปมาลงให้รับชมกันค่ะ อาทิตย์ที่แล้วพันไปตลาดนัดคนเดียวนะคะ ทุกคนเดินถ่ายรูปวนรอบตลาดนัดเลยค่ะ เพื่อที่สิแบบว่าอยากเอาบรรยากาศมาให้ อ่าเพื่อนๆรับชมกันเนาะค่ะ มาตลาดนัดยามใดนะคะ พันก็สะออนผักตลอดเลยนะคะ ทุกคนหลายคักค่ะผักสดๆทั้งนั้นเลยนะคะต้นต้นใหญ่ๆงามๆค่ะ ทุกคน อ่าแล้วก็พวกมะเขือเทศ พวกแตงกวา พวกพริก พวกมะเขือ พวกเห็ดจั่งซี้นะคะ มีหลายคักค่ะทุกคน เพิ่นก็วางกองกองกันแบบนี้นะคะ เพิ่นก็จัดเรียงของเพิ่น พอมีคนมาเลือกซื้อแล้วเสร็จแล้วเพิ่นก็มาจัดมาจัดใหม่ให้มันดูน่าซื้อเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ เอามาฝากให้รับชมกันค่ะ มื้อนี้พันย่างรอบตลาดนัดเลยค่ะทุกคนย่างวนรอบๆเลยนะคะ แต่ว่าคลิปก็เอามาตัดต่อตัดลงนะคะ เหลือแค่สิบนาทีนะคะ ที่จริงถ่ายมายาวนะคะ แต่ว่า บางภาพบางคลิปมันก็สิเป็นแบบว่ากล้อง กลับไปกลับมาเฉวียนไปเฉวียนมานะคะชวัดเฉวียนนะคะ พันก็เลยตัดลงนะคะ ให้มันแบบว่าดูกระชับขึ้นเนาะค่ะเนาะ ผลไม้สีเหลืองๆที่เห็นนี่บ่แม่นออปริคอตนะคะ ทุกคน แต่ว่าเป็นตระกูลเดียวกันกับออปริคอตนะคะ หน้าตาคล้ายๆกัน รสชาติคล้ายๆกันนะคะ ออกจากมุมผลไม้เสร็จแล้วนะคะ พันก็ย่างไปหาโซนของผักนะคะ พวกพริก พวกเอ่อเห็ดนะคะ พวกมะเขือเทศแตงกวาต่างๆนะคะก็ย่างไปเบิ่งนำรอบหนึ่งแล้วก็ย่างวนกลับมาซื้ออีกรอบหนึ่งนะคะ รอบแรกก็เป็นการถ่ายคลิปไปนำก่อนนะคะ เช็คราคาเบิ่งก่อนค่ะ มื้อนี้คนมาย่างตลาดนัดก็หลายนะคะ ก็เป็นช่วงห้าโมงหกโมงแลงเนาะค่ะที่พันย่างมาซื้อของเนาะค่ะ คนก็หลายเลยค่ะกำลังเป็นเวลาที่แบบว่าพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นกำลังสิเก็บของกลับบ้านเนาะค่ะ คนก็สิหลาย คนก็สิมาขอซื้อตอนแลงนี่ล่ะค่ะ เพราะว่ามันลดราคาเนาะค่ะ ที่เห็นกองๆอยู่นี่นะคะ สีส้มสีเหลืองนี่ก็เป็นลูกพรุนนะคะ ทุกคนหรือว่าเอลิกนะคะ พันย่างซื้อผลไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ พันก็ย่างออกมาร้านผักประจำนะคะ ร้านประจำของพันนะคะ เป็นร้านนี้นะคะ ทุกคน มีทุกอย่างให้ซื้อนะคะ ก็สิมีเพิ่นสิมีเป็นกะเพราแดงนะคะ มีต้นหอมนะคะ มีอ่าผักอิหยังของตุรกีนะคะ คล้ายๆผักติ้วนะคะ พันก็มาซื้อนำนะคะ ไปต้มส้มไก่นะคะ ทุกคน แล้วก็สิมีพวกสลัดต่างๆที่เราอยากได้มีเบิดทุกอย่างเลยค่ะ น่าซื้อมากๆเลยค่ะ เป็นร้านประจำที่แบบว่ามาร้านนี้ร้านเดียวก็จบเลยนะคะ ช่วงนี้ย่างไปทางใดก็สิมีแต่เชอร์รี่นะคะ ทุกคน สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าเห็นของจริงค่ะทุกคน มีหลายร้านนะคะ บางร้านพันก็บ่ได้ถ่ายนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ เวลาพันถ่ายไปนะคะ กล้องมันสิชวัดเฉวียนนะคะ เลยแบบว่าถ่ายเป็นแนวเดียวไปแบบนี้เนาะค่ะ ตรงนี้ก็เป็นทางที่พันจะย่างออกจากตลาดนัดแล้วนะคะ เริ่มซื้อของจะเสร็จแล้วค่ะ ซื้อผักอิหยังเรียบร้อยแล้ว พอดีพันแวะย่างมาซื้อข้าวโพดนะคะ ก็เลยมาถ่ายคลิปทางร้านนี้ให้เบิ่งอีกนิดนึงนะคะ เห็นผักผลไม้แบบนี้นะคะ แม่บ้านอย่างเฮาก็อดใจบ่ได้นะคะ ทุกคนเห็นหยังก็อยากได้ทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าบ้านพันน่ะคนน้อยนะคะ สมาชิกน้อย ซื้อผักไปก็ซื้ออย่างละนิดละหน่อยค่ะ พันซื้อบ่หลายนะคะ เพราะว่ากะว่ากินได้อาทิตย์หนึ่งให้มันเบิดพอดีจั่งซี้ก็พอนะคะ เพราะว่าส่วนมากก็แถวแถว market ก็มีของมาขายอยู่นะคะ ถ้าแบบว่าอยากได้แบบของสดเรื่อยๆก็ต้องไปซื้อ market นำค่ะ นอกจากผักผลไม้แล้วนะคะ ก็สิมีพวกเสื้อผ้านะคะ พวกผม พวกของใช้ในครัวเรือนต่างๆนะคะ แล้วก็พวกเสื้อผ้าเด็กน้อยนะคะ ทุกคน หลายๆอย่างนะคะ เริ่มเอามาขายอยู่ตลาดนัดหลายขึ้นนะคะ ก็คล้ายๆตลาดนัดบ้านเฮาอยู่ค่ะ ย่างไปย่างมานะคะ วนกลับมาหาร้านผักคือเก่าค่ะทุกคน ขาดอิหยังสักอย่างนี่แหละค่ะ พันลืมซื้อเนาะค่ะ ก็สิ อ่า พันลืมซื้อใบนาเน่นะคะ ทุกคน ลืมซื้อใบนาเน่แล้วก็ผักชีลาวค่ะ ทุกคน พันวนกลับมาซื้ออีกคือเก่านะคะ คิดขึ้นได้ว่าอยากกินแกงอ่อมค่ะ ก็เลยมาซื้อผักไปอีก เพิ่มอีกหลายๆจักหน่อยค่ะ แต่ก่อนนี่พันมาอยู่ตุรกีใหม่ๆนะคะ พันคิดว่าตุรกีนี่ต้องเป็นประเทศที่บ่มีผัก มีผัก เอ่อ ผลไม้แบบว่าอุดมสมบูรณ์แบบนี้แน่เลยนะคะ พันคิดว่าต้องเป็นประเทศที่หากินยากค่ะทุกคน ที่แท้แล้วมันบ่แม่นนะคะ ของเพิ่นน่ะหลายคักคือกันนะคะ เพิ่นส่งออกผักต่างประเทศนะคะ พอซื้อของจากตลาดนัดเสร็จแล้วนะคะ ขากลับบ้านนะคะ พอใกล้สิฮอดบ้านพันก็แวะซื้อของอยู่บีมาร์เก็ตค่ะ ทุกคนจักคราวหนึ่งเนาะค่ะ อยากได้พวกเนื้อสดพวกเนื้อไก่เนาะค่ะ พวกของสดอีกนิดหน่อยนะคะ เอาไป แช่ตู้เย็นไว้นะคะ เวลามาซื้อของสดเนี่ยพันอยู่ได้สองมื้อสามมื้อประมาณนี้นะคะสองมื้อสามมื้อซื้อเทื่อนึงค่ะ ถ้าเป็นของสดค่ะ มื้อนี้ย่างไปซื้อผักคนเดียวนะคะ กลับมาซื้อของอยู่ market อีกนะคะ ทุกคนอยากสิบอกว่าขาลากกลับบ้านเลยนะคะ ขนาดย่างออกจากบ้านมาประมาณสิบนาทีเองนะคะ ทุกคนก็บ่เป็นหยังนะคะ ถือว่าออกกำลังกายเนาะค่ะ พอดีว่าพ่อบ้านเพิ่นกลับมาจากเลิกเลิกงานเนาะค่ะ เลิกงานกลับมาบ้านใหม่ๆเพิ่นก็สิเมื่อยนะคะ พันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันไปคนเดียวเอง เพราะว่าซื้อของนิดเดียวเพิ่นเด้เพิ่นบอกแฟนเนาะค่ะเนาะ พอตอนย่างกลับบ้านนะคะ ก็ได้เซาทางไปนะคะ ทุกคนเซาทางก็คือจอดวางถุงนะคะ วางผักวางของนะคะเซาเมื่อยแล้วก็ไปต่อรู้สึกว่าสิเซาเมื่อยประมาณ สองสาม รอบนะคะกว่าสิฮอดบ้านค่ะ มาถึงตรงท้ายคลิปแล้วนะคะ พันก็ขอบคุณหลายๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ มาส่งกำลังใจนะคะ คอมเมนต์ให้กำลังใจทักทายกันเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกคนค่ะ